ไทยนี่ดีจริงๆเนาะ
พี่น้องเอ้ยติดตามมาตลอดแม่น
บ่ว่าแต่บ่าว
ดีดีอยู่เพิ่นดี
เพิ่น
ไทยคนไทยนี่จะเป็นหลายคนนะเนาะ
แม่น
ดีต่อประเทศลาวของเรานี่
แม่น
ดีต่อคนลาวนะว่าซั่นไป
อืมแล้วก็คนลาวอยู่นอกก็ดีคือกัน
ดี
คนลาวอยู่ลาวก็ดีมีหมด
ดีหมด
ผู้
อืม
ทุกคนหั้นแหละผู้ที่ว่าดี
ผู้เพิ่นมีว่าซั่นซะ
อืม
บางคนบ่ดีนะอยู่ไสก็ได้
คือบ่แฟนเนาะ
หาลักปล้นชิงทองก็
อืม
มีนะ
อ๋อ
บ่
โจรเนาะ
มันเป็นตามบางคนนะแต่ละประเทศกันเนาะ
แม่นคือกันเบิด
มันบ่ขึ้นเสมอไปเนาะ
ทุกประเทศมีทั้งดีและบ่ดี
เนาะ แต่ว่า
อืม
อ้าวสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องหมดสุผู้สุคนหมดสุหม่องสุบอนเนาะพี่น้องมื้อนี้เบาลีก็อยู่ที่บ้านสาวแพงพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิมาถามให้ เอฟ ซี หายข้องใจว่าแล้วตัวผู้บ่าวอีหลีบ่พี่น้องเนาะเห็นแต่ เอฟ ซี คอมเมนต์ให้เราหั่นนะคอมคอมเมนต์ดราม่าเราตลอดพี่น้องเนาะก็บ่เบาลีก็บ่อยากให้ดราม่ากันเกินไปว่าซั่นซะเรากำลังเจ็บกำลังโซอยู่เนาะเดี๋ยวสิมาถามจากปากเราโลดพี่น้องไปพี่น้องไปถามน้ำกันเลยเนาะพี่น้องไป
อยู่ใช่บ่เห็น
นั่นล่ะอ่ะสบายดีเด้อบัดนี้เนาะ
โดย
ตั้งมาหาทางด้านน้องแพง
อ่ะสบายดีเนาะ
แม่น
น้องแพง
สบาย
อ๋อน้องแพงบ่
อ๋อ น้องแพง
โดย
จ
อืมู
ด
เคยเห็นแต่ในคลิปมาเห็นตัวจริงแล้วก็งามอยู่เนาะโอ้
คือ คือว่าไปผ่าตัด
งามบ่
งามงามงาม
มา
เออ
มาได้ผ่าตัดได้สองเดือนแล้ว
เป็นอีหยัง
อืม
หมดลูกของเรา
อ๋อเป็นมดลูกก้อนเบ้า
แล้วก็ ใส่ติ่งนะ
เป็นจริงๆสองสองอันเลยมันบ่
จริง
แม่น
สองอัน
จะพอถามข่อยเขาประจัก <laughs> โอ้โหแล้วถามข่อยเนาะถามเขาผู้ถามเขาก็มาสบายทันแลเนาะ
เดี๋ยวน้องแพงเฮ็ดหยังอยู่เนาะมื้อนี้
ว่าได้เห็นยัง
อืม
อ๋อ
อืมมาก็พอดีเห็นน้องเพิ่นเนาะมื้อนี้
แม่นพอดีเห็นน้องเพิ่นเพิ่นอยู่เฮือน
โดย
แต่เก่าเพิ่นบ่ค่อย
เอาลูกเอาเต้าอยู่
โดย
แต่เก่าเพิ่นบ่อยู่เฮือนใดเพื่อสิพ่อเพิ่น
อยู่เฮือนน่ะช่วงนี้ละออกแต่ห้องผ่าตัดแล้วบ่ได้ไปไสอยู่ในเฮือน
แบบว่าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดงานหนักบ่
แม่นหาก็ได้สองเดือนผ่ามา
อืม
อ๋อเพิ่น
ก็ ไข้แหน่ได้หรอกว่าแต่ยังบ่ได้เฮ็ดหนักปานใดดอกเฮ็ดตำน้ำเต็มไปหั้นแหละ
อืม
<laughs> แล้วปลูกมันก็ยังบ่ได้ออกปลูกจำ
บ่บ่ บ่ว่าจะเข้ามาเทื่อแรกเนาะยังบ่ฮู้เรื่องราวของเพิ่นปานใดเนาะ
เออ
อ
โดย
โทษเด้อน้องแพงขอถามเพิ่มเติมหน่อยเด้ออันอายุ
ืม
โดย
น้องแพงนี่จักปีเนาะ
สาวสามจ้ะ
ถ้าสามปี
เจ้าสามปีซ้ำ
โดย
ซ้ำกันกับบ่าวบอส
สำคัญกับบ่าวบอสพอดี
<laughs>
แม่นซ้ำกันน้อยหนึ่งเนาะ
<laughs>
โดย
บ่าวบอสกำลังเช้าสองป่าย
อืม โอ้ย
<laughs>
อ้าวเป็นตาจะกลัวอยู่หั่นเนาะบ่
เราได้อั่งเปานำเด้นี่
อ๋อน้องน้องน้องกินข้าวกับหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
กินข้าวกับแกงปลา
โอ
แกงป้ลา
ปลาข้อหรือปลาอันลุก
ปลาคอ
โอ
โอ้
<laughs> ปลาคอเนาะอันนั้นชื่อเอาน้ำเขาเขามาขายก็เลยซื้อ
ไปไปหาน้องละ
อ๋อ
อื
เบิ่งน้องแพงคืออันอวบขึ้นเนาะเพิ่นไปผ่าตัดมาแล้วแบบ
แม่
อันนั้นเด้
โอ้ยตื่นเนาะตื่นตื่นกันแล้ววะ
บ่ได้ค่อยเฮ็ดเวียกหนักบ่ซุมื้อ
เฮ็ดคือกัน
อืม
เฮ็ดอยู่เนาะ
แต่บ่ได้ออกเฮ็ดในเรือนนั่นแหละ
แล้วเจ้าบ่จูดทานน่ะ
แม่น
อืม
ซื้อมา
เออ
ขายสอบเท่าใด
ขายสอบยี่สิบห้า
สองห้าพัน
เอาไปเมื่อเช้านี้เช้าแล้วเอาไปเมื่อวานนี่ก็เช้าสี่สิบต่อไป
อืม
ไปส่งให้เขา
เช้าหาบ่นั่นน่ะ
แม่นยังเหลือเท่านั้นเพราะว่าเขาเอาบ่หมดได้แต่ยังเหลือแค่เช้าปลายสอบ
อืม
โอ
เต็ม้รถก่อน
เอาไปสี่สิบแหละไปสี่สิบสอบนะวานนี่เช้าสอบเมื่อเช้านี่ก็ไปส่งให้เพิ่นอยู่หลักสาม
อืม ไป โอ้
แสดงว่าได้เงินหลายเติบเลยเนาะจุดทานกันเนาะ
ได้เงินหลายเติบเดะล่ะ
โอ้ยหาได้เงินแปดแสนเก้าแสนก็ซื้อเป็น
พริกแป้งนัวเนาะ
ลูกบ่สบายเองแล้วก็ซื้อยาให้ลูกนำแล้วก็ซื้อ
ผู้ใดเผานั่นน่ะ
พ่อเผา
อืมพ่อเป็นคนเผา
อืมน้องแพงน่ะอยู่เรือนเอาลูกวะ
<laughs> โดย
ลูกน้องแพงมีจักคนเนาะ
สองคน
มีสองคนอ๋อ
โดย
ลูกสาว
ลูกสาวกับลูกชายแม่น
ลูกชาย สับยิงสับชายได้เฮียบอส
อ๋อ
เป็นจังได๋ได้ยินข่าวว่าบ่เอาบ่าวไทยแล้วบัดนี้
<laughs>
เป็นจั่งใดหึ
เบื่อเบื่อดราม่าบ่
คุยกันคุยกันเพิ่นเพิ่นโทรมาเล่นก็คุยนั่นแหละเนาะโทรมาก็คุย
เพิ่นยังโทรมาอยู่บ่ผู้ที่เพิ่นเคยโทรมาแต่ก่อนน่ะ
โทรมาเล่นอยู่เนาะโทรมาก็
อืมผู้ที่เพิ่น
บางเทื่อก็ช่วงนี้น้องบ่สบายดูเพิ่นก็บ่ได้โทรมาดูปานใดเนาะ
แบบว่ามันบ่มีเวลาคุยกับเพิ่นบ่
เลยบอกเพิ่นว่าก็แม่น
อ๋อ
บ่เราบ่สบายแล้วก็เราก็บ่มีเวลาคุยเนาะ
อืม
<coughs> บอกเพิ่นว่าบ่สบายว่าเออโดนๆ <coughs> จึงโทรมาเทื่อหนึ่ง
อ๋อ
สองสามมื้อบางเทื่อก็โทรมา
เพิ่นก็
อ๋อ
ได้ความมาหลิ้นนำอยู่บ่
บ่บ่เคยขวมมาจักเทื่อ
ยังบ่เคยข้ามมาเนาะ
โดย
เดี๋ยวช่วงสงกรานต์สิพาเพิ่นมา
เออ
มาเที่ยวมาเที่ยวบ่
บ่รู้แล้วเนาะจักเพิ่นบ่จักแต่เพิ่นจักเพิ่นสิมาจักเพิ่นบ่มาก็บ่รู้แหละ
มาเที่ยว
เออ
ก็ยังบ่รู้เนาะ
<laughs>
รู้บ่ว่าเพิ่นเป็นคนจังหวัดใดเนาะ
เออ
จังหวัดอันนั้นร้อยเอ็ดบ่
อ๋อ
ร้อยเอ็ด
ว่า
เนาะ
ร้อยเอ็ดบ่
จังหวัดร้อยเอ็ด
ก็เพิ่นเว้าลาวได้แล้ววะ
เพิ่นแสดงว่า
แม่
ก็ได้อยู่เนาะ
เว้าภาษาลาวเพิ่นก็รู้เรื่องอยู่ตั่วนี่เนาะ
ว่า โดย
อ๋อ
รู้เรื่องอยู่แต่ว่า
แม่น
แบบคุยกันนี่เจ้าก็เว้าภาษาไทยบ่หรือแบบเว้าภาษา
บ่ ภาษาลาวนี่แหละบ่ค่อยเว้าเว้าไทยบ่เป็น
อ๋อเว้าเฮาเจ้าข้อยธรรมดาบ่
อืม
ไทยบ่เป็น
แบบว่าเจ้าข้อยธรรมดานี่บ่
แม่น
อ๋อ
แบบว่าอันเจ้าไปผ่าตัดนี่แบบเงินเจ้าเองบ่หรือว่าใช้ประกันสังคม
เงินเพิ่นแหละฝากโอนให้เนาะ
แสดงว่าเพิ่นนี่ก็
ยังเป็นห่วง
เพิ่น
อ่า
เป็นห่วง
ช่วยอันนั้นเพิ่นช่วยทุกอย่างอันนั้นแบบว่าเพิ่น
ยังเป็น เป็นห่วงทุกอย่าง ยังเป็นห่วงอยู่
ฝากให้เข้าห้องผ่าตัดก็หมื่นหมื่นปลายเพิ่นเข้าห้องผ่าตัด
อืม
ผ้าอยู่ไสแขวงบ่
อืม
อยู่หมอกินข้าว
หมอแก้ง
อ๋อเพิ่นใช้
อ๋อ
กอก
ทางให้ผู้บ่าวเจ้านี่บ่
แม่น
อ๋อ
คนคุย
อืม
เพิ่นคุยเป็นคนคุยกับ
ผู้บ่าวแล้วคนคุยนี่เนาะ
คุยกับคุณเลยแม่
ซุมื้อนี่ก็ยังคุยกับเราอยู่เนาะ
โดย
โอ้แสดงว่า เอฟ ซี เพิ่นเว้าว่าน้องแพงอันอยากคุยแล้วบ่แม่น
บ่แม่นยังคุยกันอยู่
คุยอยู่
ยังคุยยังฮักยังแพงกันดีอยู่
อืม
แม่น
คุยคือมื้อนี้คุยแต่แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาบ่หรือว่าบ่บ่ได้มาก็บ่รู้แต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
โอ
เพิ่นบ่เคยข้ามมาเล่นจักเทื่อแม่น
้เฮายังบ่แน่ใจว่าซั่นซะเนาะ
แต่ละมื้อนี่ต้องหาได้ยินเสียงกันก่อนนอนอยู่
อยากให้เพิ่นมาอยู่บ่
<laughs> ตอนตอนแรกบ่ค่อยได้โทรดอกนอกจากตอนเช้าบางเทื่อเพราะว่าน้องเป็นคนนอนแต่หัวนอนแต่หกโมงตอนแลงมาแล้วเข้าไปนอนโลดได้
อ๋อ
โอ้ก็นอนหลับเพิ่นก็บ่ได้กวนดอกเขาก็บอกเพิ่นว่าอยากนอนแล้วเด้อว่ะว่านอนโลดว่ะ
โอ้
ต่างคนต่างไว้ใจกันเนาะ
เพิ่นก็ อืม
แม่นถึงสิอยู่ไกลก็ต้องไว้ใจกันล่ะ
อืม อือ
เนาะ
อืมโดย
ถ้าเพิ่นว่าว่าเพิ่นสิมาเล่นก็แล้วแต่นั่นแหละ
อืมเพิ่นสิ
อืม
ถ้า
มาเดือนไหน
ถ้าสมมุติ
ก็บ่รู้เนาะเพิ่นจักเพิ่นสิมาหรือบ่ก็ยังบ่รู้นะ
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นมาเล่นนี่ก็ยินดีต้อนรับเพิ่นเนาะสิฆ่าเป็ดให้เพิ่นกินอยู่บ่นี่เป็ดเจ้าบ่หลายแท้นี่
ก็ ยังบ่รู้ ก็ อืมใช่
เด้นี่
เออ
เออเป็ดในเรือนนั่นแหละเป็ดตัวเองนั่นแหละ
อืม เฮ็ดเลือดแปลงเป็ดกินเด้อนี่เพิ่นว่าเนาะ
อืม
อืม
อ๋อ
เป็ดหาเป็ดสิบปลายโตแหละเหลือขาผูก
เพิ่นก็สิกินได้อยู่บ่เนาะ
ให้เฮียบอสเฮ็ดช่องมื้อกับเสี่ยวเพิ่นกูละโตเลยเฮ็ดซ้ำซ้าเลือดบ่กระตุ้นจักคน
แขน เป็ดเป็ดห้าหกโตยังยังเหลือแค่เหลือผูกแขน
ต้องเอาเสี่ยแอเท่านั้นมาบาดนี้
เสียแอ
นี่แหละ
เป็นเนาะ
แม่น
อ๋อโดย
แต่ว่าสุขภาพก็เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะเจ้าก็เนาะ
แค่นั้น
อ๋
แต่ว่า
อ
อ่าบ่ได้วางแผนการคาดเดือนใดสิขอกันบ่
บ่รู้
ยังบ่ได้วางไว้เนาะ
จัก บ่ได้ว่าง
เอาง่าย เพิ่นก็ยังบ่ได้ให้ค่ะอัน
ได้ให้คำตอบเนาะ
ตอบได้
อ๋อยังคุยกันไปเรื่อยๆ
คุยกัน
ยังคุยกันอยู่
ก่อน
ซื่อๆนี่นะ
อ๋อโดย
ศึกษาดูใจกันไปก่อน
คุยเรื่องเพิ่นมา
ไม่ต้องรีบร้อนเนาะ
แม่น
ก็เพิ่นบ่มาก็แล้วแต่เพิ่นเนาะสุดแล้วนะตามใจไผใจมันนั่นล่ะ
อืมเจ้าบ่คิดฮอดเพิ่นบ่ล่ะ บ่คิดฮอดเพิ่นบ่ล่ะเพิ่นบ่มา
ฮอดยามเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นบ่อยากมาก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
อ่า
อื ม
ก็บ่รู้นะ
ขอ โทษอีกครั้งหนึ่งเด้อสิถามแบบว่าขออนุญาตถามความแบบว่าจากใจของน้องนี่สมมุติอัน
เพิ่นมาขอบ่
เอ่อสมมุติเพิ่นอยากแบบว่าอยากมาแต่งเอาเฮานี่เจ้าสิยินดีบ่หรือว่าจั่งใด
คือเพิ่นมาแต่งก็เอาเนาะเออ
อ๋อ
เพิ่นมาแต่งมาสู่ขอ
แต่ว่าเพิ่นก็อยู่นะ
เจ้าก็
แม่น
มักอยู่บ่ในความรู้สึกของเจ้า
ก็ต้องมาเบิ่งกันก่อนบ่
อ๋อ
ตอบตามความใจตัวเองรู้สึกเลยได้เนาะ
แม่น ตามความรู้สึกเนาะ
แม่
อืมโดย
เทื่อเทื่อพี่เขาได้เห็นคลิปนี้เนาะ
แม่น เพิ่นอาจจะดีใจแห
อืม
เราเห็นอยู่แล้ว
น่
เห็นอยู่ เห็นตลอดแหละคลิปนี้แต่ว่า
เพราะว่าเราโทรคุยกับเบาลี่อยู่
อ๋อ
<laughs> เรา บ่แม่นโทรเล่นนำผู้เคยเรื่องกับลาวเรื่อยๆบ่
อันนี้ก็ขอโทษนำหลายๆที่ถามเนาะเพราะว่าอยากให้ผู้ที่ผู้บ่าวลาวนี่ได้เบิ่งเนาะเห็นแล้วเพิ่นสิ
แม่น
เนาะ
อยากให้เข้าใจนะเนาะว่า
แม่น เพราะว่าเพิ่นให้มาอัปเดตแหน่มื้อนี้ก็
แต่ว่าถึงถึงสิเป็นอย่างใดก็ตาม อันทางด้านของอ้ายทางฝั่งไทยเพิ่นก็ยังหวังดีกับสาวแพงเสมอเนาะเพิ่
อืม
อืม
นก็ยังให้ค่าผ่าตัดอีหยังหั้นน่ะ
แม่น
คนเฮาถ้าบ่จริงใจมันบ่เฮ็ดถึงขนาดนั้นดอกเนาะ
อืม
อืม
ทีแรกเนาะก็บ่เพิ่นก็โทรมาถามอยู่ว่าสิเอาจั่งใดว่าเรื่องเข้าผ่าตัดเข้าแท้บ่เพิ่นถามแบบซี้เนาะทีแรก
แม่น
เออเพิ่
โดย
ก็เลยว่าแม่นเพิ่นว่าย้านตั๋วย้านหยังหั้นนะแล้ว
นบ่เชื่อบ่
อืม
เลยอธิบายให้เพิ่นฟังว่าบ่ได้ตั๋วว่ามันสิจั่งใดว่าคันว่ามีเงินน้องก็สิเข้าไปผ่าตัดน้องเว้ากับเพิ่นแบบซี้เนาะ
อา
ช่วงก็สิเข้าผ่าตัดหั้นแหละเว้ากับเพิ่นว่าเอ้าคันว่าสิเข้าก็อ้ายสิช่วยนะเพิ่นว่าอ้ายสิโอนเงินไปมาให้ว่าให้เข้าไปผ่าตัดบอกเพิ่นซี้เนาะ
ธรรมดาแหล้วคนเรามันต้องถามรายละเอียดก่อนเนาะ
ที่จริงแล้วน้องก็บ่อยากเข้าไปผ่าตัดดอก
แม่น
มันเจ็บบ่
มันก็เจ็บเนาะ
ย้านบ่
<laughs> ย้านก็แม่นบ่เคยเป็นจักเทื่อนะแต่ก็ย้านคิดย้านก็แม่นเนาะ
แล้ว ท่านหมอเพิ่นว่าอันตรายอยู่บ่
อืมก็เสี่ยงเนาะเพิ่นว่าแต่แต่มันก็บ่เป็นหยังก็ดีเนาะเราก็ว่าแล้ว
เก่งอีหลีพยาบาลความตัดทางนั้นเลยบ่
บ่ให้ตัดเอ่อผ่าตัดได้เลยนี่แหละ
เก่งเกาะ
อ๋อตัดอยู่ลาวนี่ถือว่าเก่งเนาะหมอ
มันก็ อืม
โดย เก่งเกาะ
นึกว่า
มันก็เก่งเนาะ
เออลาวเราก็ถือว่าเก่งเนาะ
แม่น
สามารถผ่าผ่าตัดก็ได้แล้ว
มื้อน้องไปผ่าก็หลายคนไปผ่าอยู่
สุดยอดจริงๆ
อืม
เจ็ดแปดคนเพิ่นเข้าไปผ่า
ผ่าจะติ่งบ่
แม่นผ่าที่ติ่งกับผ่าหยังน่ะผ่านิ้วหยังหลาย
อื
อ๋อ
ม ท่าหลายหลายแนว
อืมแม่น
ถ้าจะติ่งแตกนี่เสียชีวิตได้คน
อันนี้บ่รู้ได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่าสติงมันอยู่ติดกับมดอิหยังใกล้กับมดลูกหั้นนะเพิ่นว่าจั่งซี้แหละเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเอาออกเลยเพิ่นว่าแพทย์เพิ่นนั่นแหละเว้า
อ่า
โดย
เราก็บ่รู้ดอกค่ะ
แต่บ่ได้คะลำบ่ผ่าตัดหยังแนวกินแนวอยู่
บ่ได้คลำคลยังแต่คลำอยู่แต่คลำแนวหนึ่ง <laughs> คลำอันนั้นบักหุ่งยังบ่ได้กินบักหุ่ง
อ๋อให้กิน
แต่บ่ได้
ตำบักหุ่ง
แม่นแต่ปลาแดกบ่อยากกินเบิดแล้วบ่ได้คลำดอกเพราะว่า
ที่จริงปลาแดกนี่ก็ต้องขะลำเด้เนาะปกติฮะ
แม่นคลำ เพิ่นให้คลำอยู่แต่ว่า
มันอดบ่ได้บ่
มันคลำบ่ได้
อดบ่ได้
แต่ว่าแกงปูแกงปลาบ่ได้ใส่ปลาแดกเราบ่กินนะ
ใส่ต้มใส่แกงเนาะ มันบ่แซ่บบ่
อื มมันคาวอิหยังเขาแบบว่าน้ำใสเรากิน
เออ อืม
เลือกกินเขาก็ผ่าตัดออกมาแล้วได้กินแต่กุ้งก็ยังบ่ได้กิน
กุ้งก็ยัง
ปลาหมึกกินแล้วปลาหมึก <chuckles> ยังแต่กุ้งนั่นแหละยังบ่ได้กินกับตำบักหุ่ง
โอ้เจ้าก็ต้องขะลำนั่นแน่เนาะเพื่อสุขภาพเจ้าของนั่นแหละ
อืม
แม่น
คาร่ำ คาร่ำยังบ่ได้กินสอง
เออ
เพื่อสุขภาพ
อย่างนั่นแหละกับกุ้งกับตำบักหุ่งยังบ่ได้กิน
อืม
อืม
ตำบักหุ่งนี่เป็นข้อห้ามเลยเด้เป็นโรคสำหรับผู้หญิงนี่นะ
แม่น
อืม
เคยได้ยินมาหลายอยู่
บ่ได้กินโดนแล้วเป็นเป็น
เจ้าก็คิดอยากอยู่บ่
ปีเลยจ้ะบ่ได้กิน ก็เห็นหมู่กินก็ยากอยู่แต่ว่าอดไว้แล้วบ่ได้กิน
แต่ว่าเราบ่เห็นผู้ใดกินก็คือสิบ่อยากเนาะแบบว่าอยู่แบบแบบนี้หั้นนะ
แม่น คือว่าอยู่ที่เราบ่ค่อยได้ตำนะบ่ถึงแม้ว่าได้เป็นหยังก็
แม่น
เฮา
เราบ่ได้กินคือ
คลำ
บ่ค่อยกินเนาะ
บ่ค่อยได้กินเนาะ
ได้อยู่คันเป็นเฮาตำบักหุ่งแต่คลำลาบงัวนี่มันยาก
ถ้าลำลาบงัวแล้วยากแท้บ่
แม่นเพราะว่า
เออ
มักลาบงัวขนาดว่าบ่
พอแพทย์พอแพทย์แห้งว่าสิซื้อลาบงัวสู่กินอยู่
นั่นนี่บ่
อืม
แบบ
เออ
โอ้
นี้บ่โอ
บ่ว่าด้อกพอแพ้ก็ได้
ว่าคาลำลาบงัว
<laughs> เนาะ
เออเนาะ
ก็คือว่าตามที่น้องเล่าแล้วเนาะเรื่องราวก็ได้
อืม
เพิ่นก็ support มาหลายๆอย่างเนาะ
อืม แม่นบ่าวไทยนี่ดีจริงๆเนาะ
พี่น้องเอ้ยติดตามมาตลอดแม่น
บ่ว่าแต่บ่าว
ดีดีอยู่เพิ่นดี
เพิ่น
ไทยคนไทยนี่จะเป็นหลายคนนะเนาะ
อืม
แม่น
ดีต่อประเทศลาวของเรานี่
แม่น
ดีต่อคนลาวนะว่าซั่นไป
เออแล้วก็คนลาวอยู่นอกก็ดีคือกัน
ดี
คนลาวอยู่ลาวก็ดีนี่หมด
ดีหมด
ผู้
อืม
ทุกคนหั้นแหละผู้ที่ว่าดี
ผู้เพิ่นมีว่าซั่นซะ
อือฮึ
บางคนบ่ดีนะอยู่ไสก็ได้
คือบ่แฟนเนาะ
หาลักปล้นชิงทองก็
อือ
มีนะ
เออ
บ่
โจรเนาะ
มันเป็นตามบางคนนะแต่ละประเทศกันเนาะ
แม่นคือกันหมด
มันบ่ขึ้นเสมอไปเนาะ
ทุกประเทศมีทั้งดีและบ่ดี
เนาะ แต่ว่า
อืม
ละประเทศไทยนี่เพิ่นอยากหั่งแน่ก็เลยช่วยเหลือคนทุกข์เนาะ
อ่า แม่น
ลาวเฮานี่คนบ่หั่งหลาย
แม่น
ยังทุกข์หลายลาวเฮา
ถูกหลาย
เว้าพื้นหั่งหรือทุกข์นี่เว้าพื้นใจเนาะ
ลาวกับไทยเนาะลาว มันก็บ่บ่แพ้ไทยแล้วเนาะ
แม่น
<chuckles>
เออ
เว้าเรื่องฮักเรื่องทุกข์ก็คือว่าบ่เว้านั่นแหละเว้าเรื่องใจที่ว่าอยากจะช่วย
เต้าละนั่น อืม อืม
อืม
ว่า
เนาะ
แล้วแต่
ที่ว่าจะ
ไทยก็
ใจบุญเนาะ
แล้วแต่ผู้เขาบอกว่าคนไทยคือกันแหละคันผู้ก็อยากช่วยก็ช่วยเนาะ
ใจบุญ ใจบุญสุนตาย
อืม
ถ้าผู้บ่อยากช่วยแล้วเขาก็บ่ได้ช่วยหยังดอก
อืม
คือจั่งซี้คือเขามาสัมภาษณ์แต่เงินเนี่ยก็ได้ก็แต่เงินเงินตัวเองหั้นแหละให้เนาะก็นอกจากคนคุยการที่ได้เพิ่นช่วยเนาะอย่างเช่นคือน้องว่าคุยกับเพิ่นคุมื้อเพิ่นก็
อ่า เพิ่นก็ซอย
ช่วยหั้นน่ะว่าซี้แบบว่าเพิ่นโอนอิหยังพอได้ซื้อกินให้ลูกหั้นแหล้วคุมื้อนี้ก็
อื
แม่น
พอได้จับจ่ายในครอบครัวน่ะ
ม โดยโดยโดย
ก็คนอื่นก็เขาสิช่วยบ่คือจั่งเช่น
แบบว่าเพิ่น
คือเขามาจากบ้านเขาก็เว้าอันนี้เขาอยากรู้เรื่องราวนี่เป็นจั่งใดจั่งใดเขาก็ถามไปแหละ
แม่น
เออเขาก็มาดราม่าเราอีกแล้วบ่ <chuckles> เพิ่นเลยแล้วก็
อื ม แล้วอัน
นอกจากคนที่เราคุยนี่หรอหั้นน่ะ
อันทางคนคนเจ้าคุยนี่ เพิ่นอันอันนั้นดราม่าอยู่บ่
บ่เคยนะเพิ่น
เพิ่นบ่สนนำดราม่านำเนาะ
อือแม่นเพราะว่าเพิ่นอีกอย่างเพิ่นก็อายุเพิ่นก็แก่แล้วเนาะอายุเพิ่นก็หกสิบปลายแล้ว
อื
แล้วเพิ่นก็
คนที่เราคุยหกสิบห้าหกสิบหกแล้ว
ม
คนที่น้องคุยตอนนี้ได้
อืม
แม่น
อืม
จักเพิ่นมาได้จักเพิ่นมาบ่ได้ก็บ่รู้เด้อนี่เออยังบ่จักดอกก็ถ้าเบิ่งลุ้นไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
เพิ่นก็
จักเพิ่นสิมาได้หรือบ่
หน้าก็บ่เห็นดอกเนาะ
แต่ถ้าว่ามา
คุย
บ่เคย
ได้นี่
กันใหม่นี่ก็บ่เคยเปิดกล้องเพิ่นเพิ่นก็บ่เคยเปิดกล้องให้เบิ่ง
เพิ่นเปิดแล้วบ่ของมือนี่
บ่
ยังบ่ได้วิดีโอคอลเห็นหน้าจักเทื่อ
เห็นแต่เทื่อ เห็นเทื่อเดียวหน้าเพิ่นตั้งแต่เดือนสิบสองพู้นแหละเห็นเทื่อเดียวแล้วก็ช่วงกันเนาะว่าเลิกกันจ้าบ่เห็นให้เห็นหน้าน้องหาย
อื
คือต้องบอกกับเพิ่นว่าเลิกกันจ้าว่า
ม น้องอยากเห็นหน้าแรงจนบอกว่า
เออเลิกกันจ้าว่า
บ่ให้เบิ่งจักเทื่อแล้วจนขอเลิกกันซะว่าซั้น
เมื่อย เลิกกันแล้วรอบหนึ่งได้กับเพิ่นนี่กับคนที่คุยคุมื้อนี่เลิกกันแล้วเทื่อหนึ่งตอนช่วช่วงก็เดือนสิบสองหั้นแหละ
อ๋อ แบบน้องก็
มันสิแล้วเกี่ยวข้าวแล้วแหละซั่นน่ะ
รักหั้นนะ เว้าง่ายง่ายเนาะ อยากเห็นหน้า
อืม
เพราะงั้นคนคุยกันก็ต้องอยากเห็นหน้ากันเพื่อความสบายใจเนาะ
แม่นแล้วเนาะ และ
แม่น
ตอนโดยตอนก็ที่ว่าเดือนสิบสองของเพิ่นว่าสิมาขอมาแต่งแล้วน้องก็เลยเว้าไปว่าคันคันอ้ายอยากมาขอมาแต่งน้องขอเบิ่งหน้าอีกสองสามเทื่อได้บ่น้องก็เว้าเพิ่นว่าบ่ให้เบิ่งสิเบิ่งหยังหน้าว่าถ้าเบิ่งบัดเดียวเพิ่นก็อธิบายไปว่าซี้นะบ่ได้แล้วว่าเบิ่งบัด
อา โอ้
มันก็บ่เป็น
เดียวว่า
<laughs>
แล้วเนาะหน่อยหน่อย
<laughs> ทุกมื้อนี้ก็ยังบ่ให้เบิ่งได้ก็อย่าเพิ่นจ้ะว่า
เนาะ เนาะบ่จื้อกัน
จักหน่อยบ่จื่อกัน
แม่หน่อยสมมุติกรณีที่ว่าเห็นแล้วทางน้องแพงนี่รับบ่ได้ก็มีเนาะหรือว่า
อืม แม่น ก็เห็นอยู่แบบเทื่อหนึ่งเนาะเทื่อหนึ่ง
แม่นก็
เพราะว่า
แบบว่า
อยากให้บอกกันเบิ่งกันก่อน
คนเรามัน
แม่น
แม่นหน่อยสิโทษ
เห็นอยู่เทื่อหนึ่งแต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้เห็นชัดเนาะ
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะ
แม่น
แต่ปัจจุบันเพิ่นก็บ่ให้เห็นคือเก่าก็อย่าเพิ่นว่า
ยังบ่ให้เบิ่งอยู่อ๋อ
เห็นแค่ครั้งเห็นแค่เทื่อเดียวตั้งแต่คุยกันตั้งแต่พบกันมาเห็นเทื่อเดียวหน้า
คบคบกันมาจักเดือนแล้วจั่งได้เห็นเทื่อเดียวนี่
อืมน่ะตั้งแต่เดือนสิบสองบ่ได้เห็นเพิ่นเพิ่นเปิดหน้าเพิ่นเปิดกล้องเทื่อเดียวหั้นแหละ
ก็สิพอปีแล้วคุยกันน่ะ
สิเข้าปีได้แล้วก็สิแม่
คุยกันสิเข้าปีแล้ว
แล้วเห็นเดือเดียว
ลบมาคุยกันใหม่แล้วนี่ก็ก็สองสามเดือนแล้วเนาะมาคุยกันกับเพิ่นนี่คุยกันใหม่นี่สิเข้าห้าเดือนหกเดือนแหละเพิ่นว่า
เห็นเทื่อเดียว บางทีเพิ่นก็
ก็เพิ่นก็บ่ได้เปิดเนาะ
เพิ่นก็ยังอาจมีเหตุผลของเพิ่นเนาะ
ก็บ่ว่าเพิ่นดอกเพิ่นก็อายุเพิ่นก็หลายแล้วก็อย่าเพิ่นแม่
เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ไปศัลยกรรมมา
ฮะ
บ่รู้แหละบ่รู้จักเพิ่นอายหยังก็บ่รู้เนาะ
อ่าบางเทื่อเพิ่นสิมาหาน้องแพงเพิ่นก็ไปศัลยกรรมมาก็มี
อืม
แม่น
คนขออนุญาตนำเด้อคนอายุสูงปานนั้นนี่เพิ่นบ่มีครอบครัวบ่เนาะ
บ่รู้นะเพิ่นเพิ่นก็เว้าว่า
บ่มีเนาะ
บ่มีนะเพิ่นเว้าแต่บ่บ่รู้ว่ามีหรือบ่มีก็บ่จักแต่เพิ่นเว้าว่าบ่มี
ตาม
เออ
เพิ่นเว้าว่าสิปะกันตั้งแต่สิบปลายปีแล้วเพิ่นเว้าว่าซี้เนาะ
ตามที่ บ่าวบอสสันนิษฐานเบิ่งนี่คันมีก็เพิ่นได้แบบว่า
อืม
จะห่างกันบ่
อย่าห่างกันหรือว่าตายจากกันนะ
แม่น แต่เพิ่นเพิ่นว่าปะกันเพิ่นเว้าหั้นนะแต่เพิ่นอธิบายมาว่าปะกันมาหลายปีเอิ้นสิบปลายปียี่สิบปลายปีแล้วเพิ่นเว้าว่าซี้เนาะใส่ค่ะ
ผู้นั้นแหละ อื ม ว่า
อืม
ก็บ่รู้ว่าปะกันอีหลีบ่
ถ้าบ่เคยมีเลยนี่เป็นไปบ่ได้ดอกเนาะพ่อแม่
แม่น
แม่น ก็อาจจะเคยมีแต่ว่า
เคยมี
หย่าร้างหรือว่า
อือ
อืม
ล้มหายตายจากกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นหย่าร้างกัน
แม่น
ผู้ใดที่
อืม
ยืนยงคงกระพันแท้
คันว่าอายุรุ่นนั้นบ่เคยมีเทื่อก็เป็น
อืม
นุ่งสิ้นแล้วเนาะ
มันบ่แม่นได้เฮีย
เอ้ออ้าว
แต่ว่าบางเทื่อบ่อยากเอาก็มีเนาะ
แม่นบ่
มีบ่แบบนั้นก็ได้
<laughs>
<laughs> บ่ว่าว่าเปรียบเทียบอะนะถ้าบ่เคยมีจักเทื่อหั้นนะ
เออ
อืม
อายุส่ำนั้นล่ะถือว่าคนเอาเมียบ่ได้แล้ว
อืม
แม่นบ่
ว่าไว้
อืม
อืมแหละ
ในความคิดของบ่บอสได้
แม่นเลยอยากได้เป็นสาวลาวบัด
อ่า <laughs>
เนาะ
เจ้าละอันนั้นกัน
เอ้า
สาวลาวหรือว่าสาวไทยก็แล้วแต่ผู้มักไปแล้วบาง
แล้วแต่จิตใจเขาแล้วเนาะจิตใจคนนั่นแหละ
จิตใจบางคน มักฮอดชาวพม่าเขมรก็มี
เขาก็เลยอืม
มันบ่ได้เกี่ยวว่าชาวประเทศใดดอกซุมื้อนี้
อืม
สุดยอดอีหลีของแท้เลยปรับได้เนาะนี่
บางคนก็ว่าว่า อายุ
ปรับได้สามสิบองศา
โอ้
อายุแก่กันแบบบางคนเขาก็ว่าว่าบ่เอาผู้สาวไทยได้ผู้สาวลาวเขาก็เว้าไปแบบซี้แหละอืม
เอ
แม่น
คนแก่
อ
คนก็แบบอายุหลายเนาะว่าซั่น
อืมอืมอืมเจ้าก็อยากได้แต่บ่าวไทยบ่อยากได้บ่าวลาวอะสิ
คันว่าเอาก็อายุ <laughs>
เนาะ
บ่าว
ก็คุยกันไปกับเพิ่นนั่นแหละแล้วคุยจนเพิ่น
อเมริกาเด้
หมู่บ่าวทั้งนอกเด้เคยโทรมาคุยอยู่บ่
เคยโทรมาคุยเทื่อหนึ่งเนาะนั่นน่ะก็บ่ได้คุยกันเลย
อ๋อ
บล็อกเฟซเพิ่นติ
แปลว่าจะมีคนคุยแล้วเด้เนาะ
แม่นมีคนของใจแล้วว่า
แม่น เพิ่น
แม่นเอ้า
ซั่นซะ
ก็ว่า
ก็สรุปได้เลยว่าน้องแพงนี่แล้วก็ยังหักยังแพงกันดีอยู่ว่าซั่นซะ
แม่น
ก็ยังคุย
ยัง
ก็
กันอยู่
คุยกัน
เอฟ ซี ก็ฝาก เอฟ ซี อย่าไปคอมเมนต์จังซั่นจังซี่เพราะว่าเพิ่นยังฮักกันดีอยู่เด้
แม่น
เนาะ
คอมเมนต์ก็อย่าเพิ่นเพิ่นอยากละดราม่าเพิ่น
เพิ่น
คันเพิ่นบ่เมื่อยเพิ่นก็ดราม่าอยู่หั้นแหละ
เพิ่นบ่ฮู้เนาะเพิ่นบ่ได้ฮู้เรื่องนำเฮาว่าซั่นซะ
อืม แม่น
สรุปแล้วก็คือยังคุยกันทุกมื้ออยู่เนาะ
โดย
แม่น
ยังคุยกับเพิ่นอยู่บ่
อ๋อ อ่ะจังใดก็เนาะ
โอเคบาดนี้
ในทางเรื่องราวแล้วก็คือจบคลิป
แม่น
จังใดก็รักษาสุขภาพ
เลยเนาะ แม่น
เนาะ
โดยโดยโดย
โดย
บ่ให้พยายามเฮ็ดหนักหลาย
โดย
เพราะว่าผ่าแผลผ่าตัดนี่มันสิฉีกเด้
เนา
โดย
เนาะเฮ็ดเวียกหนักก็บ่ได้
ะ อ่ะสบายดีเนาะแพงเด้อ
เออสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย